Lovely. Actually, it's lovely to drive, very comfortable.
Fast है, पूरा swing fast है, bucket fast है, इजी दम ऑपरेटर।
日立建机就一个字儿好。
Backup and support. It's good.
ในฐานะผู้ผลิตระดับโลก วิสัยทัศน์ของ Hitachi Construction Machinery Group คือการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของประชากรทั่วโลก Hitachi Construction Machinery ให้บริการลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมที่หลากหลาย โดยเครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงและเชื่อถือได้ รวมถึงบริการโซลูชันที่ช่วยสนับสนุนหลังการขาย เรามุ่งมั่นที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมโลก ควบคู่กับการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ และความมั่นคงปลอดภัยของประชากร วิสัยทัศน์ของ Hitachi Construction Machinery Group เกี่ยวกับเรา Hitachi Construction Machinery Group ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า จากการเปิดตัวรถขุดตัวแรกที่ผลิตจากเทคโนโลยีญี่ปุ่น หลังจากนั้นบริษัทได้มีการพัฒนาเครื่องจักรอย่างต่อเนื่อง โดยยึดมั่นที่จะใช้เทคโนโลยีญี่ปุ่น เพื่อยกระดับการทำงานระหว่างคนและเครื่องจักรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ของเราคือการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชากร ควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม Hitachi Construction Machinery มีผลิตภัณฑ์ที่ครบวงจร เพื่อให้บริการลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมที่หลากหลาย อาทิเช่น รถขุดหลากหลายขนาด รถตักล้อยาง รถดัม ปั้นจักร และเครื่องบดอัด ในระยะหลังที่ผ่านมา ความต้องการในกลุ่มอุตสาหกรรมเหมืองแร่ได้เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งฮิตาชิมีเครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงและทนทาน รวมไปถึงรถขุดไฮดรอลิกขนาดใหญ่ที่สุดในโลก น้ำหนักกว่า แปดร้อย ตัน และรถดัมต่างๆ ซึ่งเครื่องจักรเหล่านี้ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเป็นอย่างสูง นอกจากนี้เรายังมีระบบสนับสนุนการเพิ่มผลผลิต และการลดต้นทุนการผลิต อาทิเช่น ระบบการบริหารจัดการเหมืองแร่ โดยใช้เทคโนโลยีข้อมูลการสื่อสาร อย่างระบบ จี พี เอส และ Wi-Fi ความเร็วสูง ในการส่งข้อมูลการทำงานจากเหมืองแร่อย่างเรียลไทม์ เพื่อประสิทธิภาพการทำงานอันสูงสุด ฮิตาชิทั่วโลก การนำเสนอรุ่นเครื่องจักรที่เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่น ฮิตาชิเป็นบริษัทระดับโลกอย่างแท้จริง เราให้ความสำคัญกับการตอบสนองความต้องการที่แตกต่างจากทั่วโลก ทั้งในแง่ของเครื่องจักรและการปฏิบัติการ เรามีฐานการผลิต ฐานการจัดหาวัสดุ และฐานการบริการ กระจายอยู่ตามยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมทั่วโลก ความพึงพอใจของลูกค้าคือปัจจัยสำคัญที่สุดในการทำงานของเรา หัวใจสำคัญของการปฏิบัติการระดับโลกของเรา อยู่ที่ซูชิอุระเวิร์กส์ฐานหลัก ซึ่งทำหน้าที่พัฒนาเทคโนโลยีในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการวิจัยและพัฒนา การออกแบบ การผลิต และการตรวจสอบ เพื่อให้ได้เครื่องจักรที่ดีที่สุด นอกจากนี้เรายังมีโรงงานอีก สี่ แห่งในบริเวณอิบารากิ ได้แก่ คาซุมิกาอุระเวิร์ก ฮิตาชินากะเวิร์กส์ ฮิตาชินากะรินโกเวิร์กส์ และริวกาซากิเวิร์กส์ โดยโรงงานเหล่านี้มีหน้าที่จัดหาส่วนประกอบที่สำคัญให้กับโรงงานในต่างประเทศ และผลิตรถขุดและรถตักล้อยางขนาดใหญ่ โรงงานหลักทั้ง ห้า แห่งที่กล่าวมา มีหน้าที่สำคัญในการรักษามาตรฐานที่สูงของฮิตาชิ พร้อมทั้งให้บริการโซลูชันอย่างครบวงจร จีน จีนถือเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับรถขุดไฮดรอลิก และเป็นที่ตั้งของโรงงานฮิตาชิที่ใหญ่ที่สุดในโลกเช่นกัน ตั้งอยู่ที่เมืองเหอเฟยมณฑลอานฮุย ซึ่งเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในฐานะศูนย์กลางอุตสาหกรรม โรงงานนี้มีหน้าที่ผลิตรถขุดไฮดรอลิกสำหรับตลาดในประเทศจีน มีกำลังการผลิตที่ สามหมื่น คันต่อปี Hitachi Construction Machinery เชียงไฮ้เป็นศูนย์เชื่อมต่อตัวแทนขายทั่วประเทศจีน และมีหน้าที่ให้บริการดูแลหลังการขาย เช่น การบำรุงรักษาและซ่อมแซม สินค้าคุณภาพสูง และการบริการเชิงลึก ทำให้บริษัทมีชื่อเสียงอันยอดเยี่ยม อินเดีย ฮิตาชิได้ร่วมมือกับทาทากรุ๊ป องค์กรระดับประเทศของอินเดีย ในการจัดตั้งบริษัททาทาฮิตาชิ คอนสตรัคชั่น แมชีเนอรี และในปี สองพันเก้า ได้ก่อตั้งโรงงานใหม่ทันสมัย เพื่อยกระดับระบบการผลิต ซึ่งส่งผลให้ส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นอย่างมาก และในฐานะผู้ผลิตรถขุดไฮดรอลิกระดับแนวหน้า ฮิตาชิได้ตอบสนองความต้องการของตลาดที่เพิ่มขึ้นในประเทศอินเดีย สืบเนื่องจากการเติบโตของโครงสร้างพื้นฐาน และอุตสาหกรรมเหมืองแร่ นอกจากนั้น สำหรับตลาดในยุโรปและรัสเซีย เอเชียแปซิฟิก แอฟริกา และตะวันออกกลาง และอเมริกานั้น ฮิตาชิได้ประสานความสามารถทางเทคโนโลยี การสรรสร้างผลิตภัณฑ์ การขายและบริการเข้าไว้อย่างเป็นเลิศ สำหรับบริการหลังการขาย ฮิตาชิ มีศูนย์เชื่อมต่อตัวแทนขายทั่วทุกภูมิภาค ซึ่งจะดูแลตลอดอายุการทำงานของผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่การบำรุงรักษา จัดหาอะไหล่ และซ่อมแซม Hitachi Global e-Service เป็นระบบบริหารจัดการ โดยใช้เทคโนโลยีข้อมูลการสื่อสารเฉพาะตัวของ Hitachi รวบรวมข้อมูลหลากหลายไว้ในแห่งเดียวกัน เช่น แหล่งที่ตั้ง สถานการณ์การดำเนินงาน ประวัติการบำรุงรักษา และคำแนะนำสำหรับการซ่อมแซมเครื่องจักรเพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ โปรแกรมบริการหลังการขาย คอนไซต์ของเราจะอัปเดตข้อมูลการทำงานของเครื่องจักรทุกตัวอย่างสม่ำเสมอ เพื่อการวางแผนการทำงานที่มีประสิทธิภาพ และสามารถให้คำแนะนำสำหรับการซ่อมแซมเครื่องจักรตามระยะเวลาที่เหมาะสม นวัตกรรม แผนกวิจัยและพัฒนาของฮิตาชิ ตั้งอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีในสุชิอุระเวิร์กส์ รับผิดชอบในการผลิตเครื่องจักรก่อสร้าง และส่วนประกอบที่ทันสมัย โดยใช้เทคโนโลยีการผลิตเฉพาะตัว ซึ่งใส่ใจกับการประหยัดพลังงาน การพัฒนาความปลอดภัยและประสิทธิภาพการผลิต โดยการใช้ระบบหุ่นยนต์เข้ามาช่วยเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นยังมีหน้าที่ในการประสานความแข็งแกร่งของทุกส่วนในฮิตาชิ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูง อย่างรถดัมคันนี้มีระบบ เอ ซี Drive System ซึ่งมีระบบการผลิตที่มีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับรถไฟความเร็วสูงอย่างชินคันเซ็น และประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วย ฮิตาชิ มุ่งมั่นนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น รถขุดไฮดรอลิกระบบไฮบริด รถขุดระบบแบตเตอรี่ และรถขุดระบบไฟฟ้า ฮิตาชิ สรรสร้างเครื่องจักรก่อสร้างที่กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมของโลก อีกทั้งมีมาตรการป้องกันสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งสอดคล้องกับพันธกิจขององค์กร ที่ต้องการสรรสร้างเทคโนโลยีเพื่อสังคมที่ยั่งยืนตลอดไป ความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กร ฮิตาชิ มุ่งมั่นที่จะสร้างโลกที่ดียิ่งขึ้นผ่านหลากหลายช่องทาง อาทิเช่น การปกป้องสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมทางด้านกีฬา ด้านการศึกษา และการมีส่วนร่วมกับชุมชน ในฐานะพลเมืองที่ดี ฮิตาชิ มุ่งมั่นที่จะตอบแทนสังคม ตัวอย่างเช่น การสนับสนุนกิจกรรมของ เอ็น พี โอ Good Earth Japan เพื่อฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนหลังจากการทำเหมืองแร่ เราจะสานต่อและสนับสนุนการสร้างสันติสุขของการสร้างโรงเรียน เพื่อให้เยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างปลอดภัย ฮิตาชิถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนต่อยอดสำคัญนอกเหนือจากงานประจำวัน
এই যে সব রিপোর্ট টিপোর্ট ওগুলো পর্যন্ত যেন জানতে পারি।
You always think about the customer.
不断的学习一些新的知识。
現地だけで回せるような、まあ、サービス体制を作れたらなっていうのは思います。
Most important dream is for the safe environment, the safe culture.
Hitachi Construction Machinery Group มุ่งมั่นที่จะเป็นคู่ค้าที่ใกล้ชิด น่าเชื่อถือ และพร้อมช่วยเหลือในทุกสถานการณ์ เรามุ่งมั่นที่จะขยายขีดความสามารถในการผลิตเครื่องจักรก่อสร้าง อย่างไม่มีที่สิ้นสุดตลอดไป